สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพบพ้อกับสาวน้อยสินกับสินเคยเนาะแต่มื้อนี้ค่ะสาวน้อยหามาคนเดียวเนาะไปมาคนเดียวเพราะว่าเฮาค่ะ สิพาอั่นเอิ้นป๊อปเว้ยเพิ่นบอกว่าให้เฮามาเปิดคลิปคนเดียวก่อนเพราะว่าเฮาอะสิไปเซอร์ไพรส์สาวกวางเพราะว่าเพิ่นน่ะสิกลับเวียดนามแล้วเนาะเพิ่นสิกลับไปหาไปประกาศแต่ว่าเอ้ยมื้อนี้ก็มีของขวัญให้เพิ่นเล็กๆน้อยๆเนาะแต่บ่ฮู้ว่าแม่นหยังเนาะเพิ่นบ่บอกเฮาเพราะว่าเพิ่นก็สิเซอร์ไพรส์เฮาคือกัน <laughs> เพิ่นสิเซอร์ไพรส์หยังเฮาเนาะเดี๋ยวเราก็ท่าลุ้นเนาะแต่ตอนนี้ค่ะเฮาต้องไปเซอร์ไพรส์สาวกวางก่อนเนาะ บ่ฮู้ว่าเอื้อยปามุ้ยสิเอาหยังให้เพิ่นเพราะว่าเพิ่นน่ะเตรียมสิกลับไปรับใบประกาศอยู่เวียดนามแล้ววันมื้อนี้วันจันทร์เออบ่แม่นเนาะมื้อนี้วันอาทิตย์แล้วเพิ่นเพิ่นกลับวัน วันที่ห้ามื้อนี้วันที่หนึ่งเพิ่นกลับวันที่ห้าแล้วอีกสี่วันเนาะเราก็เลยแบบสิ เอื้อยปามุ้ยก็เลยมีของขวัญให้เพิ่นเนาะของขวัญในการคือสิแม่น แต่จาก เอฟ ซี เขาว่าเพราะว่าบ่ฮู้ว่าอิหยังเนาะไปเราไปพบกับเอื้อยมุ้ยเนาะว่าเพิ่นเพิ่นมีหยังให้สาวกวางตอนนี้ค่ะสาวกวางค่ะ เพิ่นบ่ฮู้ว่าเราสิเซอร์ไพรส์เพิ่นเอาเพิ่นถ่าอยู่ทางนอก เพิ่นนั่นนั่งอยู่โซฟาเพิ่นถามหาให้เอื้อยปามุ้ยอยู่ตอนนี้ปะ
สวัสดีพี่น้องทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศเด้อซึ่งว่ามื้อนี้ปามุ้ยก็สิเซอร์ไพรส์สาวกวางเนาะซึ่งว่ามันก็เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากเฮาซึ่งว่าเฮาก็ในนามว่าเป็นเอื้อยแต่ว่าแท้จริงแล้วนะสาวกวางน่ะเฮาต้องเอิ้นเพิ่นเอื้อยเพราะว่าเพิ่นเป็นลูกลุงเนาะแต่ว่าอายุเฮาจะหลายกว่าเพิ่นนางกวางเนี่ยอายุจักปีบ่ถ้าเฮาไปถามกับเพิ่น
เราเกิดสองพัน
เราเกิดรุ่นเดียวกับเจ้าบ่เนาะ
บ่ฮู้เลย เราเกิดสองพันติ
ซึ่งว่าเพิ่นก็ได้ออกคลิปออกหยังกับเฮาเฮาก็ได้ชวนในหยังเพิ่นเนาะซึ่งว่าเพิ่นสิกลับไปแล้วเฮาก็อีกอย่างเวลาเพิ่นเดินทางกลับเพิ่นก็ต้องใช้เงินใช้ทองแน่เนาะพี่น้องเฮาก็จะช่วยในสิ่งที่เฮาช่วยได้เนาะพี่น้อง ซึ่งว่าสิ่งที่เฮาช่วยก็เฮาก็ได้จากอ่าญ้อน เอฟ ซี เบิ่งโฆษณาให้เฮาแล้วก็สนับสนุนเฮาเบิ่งหั้นเบิ่งนี่ให้เฮาเนาะเฮาจึงได้ จำนวนนี้เนาะแต่ว่าจะเป็นจำนวนน้อยหรือหลายก็ไปลุ้นกันเนาะพี่น้องและเพิ่นสิมีความรู้สึกแนวใดซึ่งว่า เฮาก็จะได้จากลากันเนาะซึ่งว่า เฮาเฮาเฮากับสาวกวางก็อาจจะบ่ได้เจอกันในระยะหนึ่งหรือว่าช่วงหนึ่งเพราะว่า อ่าหลังจากมื้อนี้หรือว่ามื้ออื่นเฮาเฮาบ่ฮู้ว่าเฮาจะได้เดินทางไปไสเนาะพี่น้องก็รอลุ้นกันอีกว่าเฮา
อืมค่ะรอรุ่นเนาะ เราจะไปทำงาน <laughs> เราจะไปทำงานอยู่ไส
แม่นว่าเฮา แม่นว่าเฮาเฮาจะบ่ได้อยู่เซโนแล้วว่าสิซะ
อืม
แต่แต่ว่า ก็จักบ่ฮู้ว่าตอนใดสิได้ไปเนาะแต่ก็รอรอลุ้นเบิ่งว่าเฮาอาจจะได้ไปเฮ็ดเวียกอยู่หม้องอื่นเนาะพี่น้องแต่ก็ถ้าเพิ่งถ้าชมกันว่าเฮาจะได้ไปเฮ็ดเวียกอยู่ไสเนาะ ว่าเวียกที่เฮาไปเฮ็ดนี่เพิ่นจะอำนวยความสะดวกให้เฮาบ่แหละเฮาก็จะได้ร่ำลาจากเซโนเนาะจากถิ่นเกิดเฮาหั้นนะพี่น้องแต่ว่า ซึ่งว่าอีก สองสาม มื้อนี้เฮาอาจจะบ่ได้เจอกับสาวกวางเพราะว่าเฮาก็จะได้ไปคือกันและเฮาก็เลยเฮ็ดคลิปนี้ ก็เลยว่าสิตอบแทนน้ำจิตน้ำใจที่เพิ่นเข้าคลิปกับเฮาแล้วก็ซึ่งว่าเฮาก็ฮักแพงเพิ่นส่ำน้องส่ำนุ่งเนาะเพราะว่าเป็นเอื้อยน้องแล้วก็เพิ่นก็มีพระคุณกับเฮาซึ่งว่าแม่เพิ่นหรือว่าพ่อเพิ่นก็เวลาเฮาเจ็บโซเนาะเพิ่นก็เบิ่งสุดขีดเนาะพี่น้องเฮาก็ช่วยส่ำเฮาช่วยได้ และบัดนี้เฮาสิให้น้องนุ้ยเป็นคนนำทางไปหาน้องกวางนะว่าน้องกวางเพิ่นสิมีความรู้สึกจั่งใดไปสอบถามเพิ่นนะไป ไป
บอกทุกคนเลย
บ่
มาพี่น้องเขาสิไปพาไปพบพ่อกับสาวกวางเนาะแต่ตอนนี้สาวกวางบ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่เฮาก็บ่ฮู้ว่าเออมื้อสิเอาเงินให้เท่าใดเนาะพาไปพ่อลูกพ่อสาวกวาง เขาเลยตื่นเต้นกับสาวกวางอยู่พี่น้องนี่แหละเอาบัตร ทำไมใจแหว่งบ่ได้เนาะเพราะว่าสามีชอบแหว่งอะ สาวกวาง ขอนี่นะสิสาวกวางมีแนวสิเอาให้เจ้านะ เราเราสาวกวางมีแนวสิเซอร์ไพรส์เจ้า
ฟ้าสภาพว่างเราอยู่คือหกเลยพี่น้อง
สบายดี เอฟ ซี แล้ว
สวัสดี เอฟ ซี ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศเด้อ
มื้อนี้หันสาวปะมื้อหันมีแนวสิเซอร์ไพรส์เฮาสองคน แต่ฉันก็บ่ฮู้ว่าแม่นหยังนะ
ที่สั่งน้องพี่น้อง
ค่ะเขาก็ฮู้แต่ว่าแม่นเงินแต่ว่าบ่ฮู้ว่าจำนวนเท่าใดเฮาสองคนสิได้เงิน เขาก็ดีใจหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเพราะว่าเฮาสิได้เงินนะ แต่ว่าฮู้ว่าช่วงเฮาสิได้สองรายเนาะ ว่าสาวปะมื้อเพิ่นบอกว่าเพิ่นจะเอาเงินให้เจ้าจากการออกคลิป
แม่
เนาะ
พี่น้อง
เงินจำนวนนั้นก็ได้มาจาก เอฟ ซี เบิ่งโฆษณาให้เฮาแหละเนาะพี่น้องเนาะ
ขอบใจพี่น้อง เอฟ ซี เด้อที่เบิ่งโฆษณาส่งสิหาเนาะสั่งตับประมุน
อืม แล้วเจ้าสิเมื่อเวียดจากมื้อเจ้าสิเมื่อเวียดมื้อใดบอกสิเร็ว
ไปซื้อมาเวียดวันที่หาเนาะพี่น้อง
เมื่อเลยบอกแล้วบ่ได้กลับมา
กลับมาสี่แล้วก็จะมาหาใบประกาศเนาะพี่น้องเนาะ
ก็เดี๋ยวสิมาเอาผัวอยู่เวียด เออเมื่อไปหาเมื่อเมื่อหาใบประกาศมันที่ใดมาแบบนี้
แม่ ประมาณที่สิบสามสกวงมา สกวงเมื่อวันที่หาสิบสามสิบสี่สกวงมาแล้วแต่เมียนเขื่องแล้ว
อ้าวเป็น จักมือว่าประมาณเก้าวันเนาะเก้าวันเขาบ่ได้เห็นหน้ากันในนี่เขาสิแยกจากกันเลย
ติด สิแยกจากกันอีกแล้วพี่น้อง
ทุกคนสองคนก็สิไปทำงานเลยเด้แต่หมู่ว่าสิยังบ่บอกเราไปทำงานอยู่ไสเนาะเบิ่งก่อนว่าเขาสิได้บ่งานที่เฮาสิไปสมัครกันเนาะ อย่าเจ้าขั้นข่อยสมัครได้เจ้าไปสมัครนำข่อยเด้อ
โอเค ข่อยก็บ่มีเวียกเฮ็ดพี่น้อง
เมื่อวานนี่สาวกวางหายเนาะเพราะว่าสาวนุชกับสาวปามุ้ยสิหนีปลาเพิ่นแล้วเพิ่นก็หาย เพิ่นเราเพิ่นหายกับเพิ่นค่อยนะเพิ่นเพิ่นมาอยู่ลาวแล้วเพิ่นกับบ่มีหมู่เนาะหมู่หมู่ที่
โอ้ยว่ากูก็สิหายอีกแล้ว
เจ้ากวางหายอ่ะกลัวจะเกิด ร้องไห้ทำไมล่ะกลัวฉันไม่ได้ตายนะ ทำไมทำงานหาเงิน เจ้ากวางก็เป็นคนทำงาน สาวกวางเป็นเป็นคนใส่ซื่อแต่สาวปะมุ้ยเนาะมักไห้เนาะแต่ก็อย่าไห้เฮ้ยเพราะว่าสาวนุ้ยค่ะเป็นคนบ่ค่อยมักไห้เนาะมักไห้แต่นำผู้ชายนะ คันนำผู้ชายฉันนี่ไห้อยู่เนาะเรื่องมันแบบนี้ฉันต้องไปยังไงเนาะ อืมแล้วก็เฮาว่าเฮาว่าเฮาใส่แหละ
เขาว่าฮัสซันนี้ก็สับปะมุยไปทำงาน้
โอ ยข่อยกับเจ้าก็ไปทำงานข่อยคันเจ้าขาดสู้ข่อยบ่ได้ฮะเนาะพี่น้องแต่ว่าเฮาไปสมัครก่อนเนาะหัวจะได้หรือบ่ได้คันได้ก็ก็ก็ได้สาวกวางไปนำเนาะ
แม่นพี่น้อง
มันนี่สาวปะมุ้ยก็เอาเงินมาให้ข่อยแล้ว ข่อยยังงูแล้ว
หลับตาก่อน
ฮะ
หลับตาก่อนว่าสองคน
ได้ไปไหน
ปฏิกะบก
บ่บ่ให้จอบเบิ่งเด้อ
แล้วก็จะเอาแบบนี้ เออเอาใส่มือข่อยก็คือสาวกวาง
เป
เอาเอาเดินแบมือลงมาเร็ว
น้ำตากูกันไหลเลยอยู่สู
มาเร็ว
คือจกยากแท้เนาะ
ว้าว
เดี๋ยวค่อยนับก่อนว่าซุมเจ้าสิได้คนละจักใบ
พี่น้อง
จะพาวเด้อ จะพาวเด้อพี่น้องนับให้ทุกเพิ่นก่อน นางนุ้ยหลักเบิ่งจ้ะ
เขาไม่ได้หลับเบิ่งรับตาแบบนี้เนี่ยเอาใส่มือสักข่อยในสองคน
นี่จำนวนที่เราจะให้นางนุ้ย อันนี้นางกวาง
อุ้ยหนุ่ยหลายใบเลย
อันนี้นางนุ้ย
มาสั่งกันเครียดเนาะ ความรู้สึกกับไฟนะ
หลายใบเลย
เฮ้ย
ให้ถ้วยว่าใบ
เปิดเลยบ่แบบนี้
เออ
เปิดเลยบ่
เบิดแล้วพี่น้องโอ้ยพี่น้อง เราได้เงินอยู่
ห้าแสน อุ้ยอันนี้เงินใครอ่ะ
เงินคอย
เอาเงิน
ข่อยจะได้เงินใครอะไรขนาดนั้น
เราได้หาแจนเท่ากันเลย
มาพี่น้องเขาได้เงินหาแสนเนาะมานี่เด้อ เอฟ ซี นี่เงินจาก
ขอบใจเอฟซีเนาะเงินจาก
เงินเจ้า
เอฟ ซี ด้วยนี่
มาพี่น้องคนละ
ไปเบิ่งโฆษณาส่งปลาหมึกหลายๆเด้อพี่น้อง
อืม มันก็ทำมันได้เงินอะมันก็จะจืดเนาะมันก็มีพลังบวกแล้วพอมาเราได้เงินนี้พี่น้องเอ้ย เงินในการทั้งว่าสิไปไปจ้างรถได้นี่เนาะ
แม่เอาไปตั้งรถนะพี่น้อง
เจ้าผู้ซื้ออะไรได้เงินปะจากชาวกวางได้อันของปัดนี่นะ
ถ้าขอบใจนะพี่น้องเนาะก็พอดีจ้างค่ะรถเมื่อได้ถึงทางขอบใจ เอฟ ซี หลายๆขอบใจซับปะมุ้ยนำซับปะมุ้ยเป็นคนอาหารนะพี่น้องเนาะ
สาวปะมุ้ยก็เป็นสะพานเงินสะพานทองเนาะให้โบแบบ
นี่
เอฟ ซี เอาหายกะได้เงินสาวปะมุ้ยเนาะได้เงิน เขาเห็นคลิปจากช่องสาวปะมุ้ยแหละเนาะแล้วเขาก็ต้องขอบใจ เอฟ ซีที่แบบ
ขอบใจเอฟ ซี หลาย
ช่วยเบิ่งก็ช่วยส่งกำลังใจให้เราเนาะนี่ก็คือเงินที่ได้จากอัน YouTube แหละเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าสาวปะมุ้ยเพิ่นเก็บเพิ่นโฮมแล้วเพิ่นก็ทอดแล้วเพิ่นก็มาให้ให้ช่วยเราเพิ่นก็ให้เรื่อยๆเนาะเพิ่นเพิ่นให้เรื่อยๆบางมื้อเพิ่นก็ให้เนาะเพิ่นได้เงินจาก
ๆพอ
เอฟ ซี แล้วเพิ่นก็ให้เราเนาะให้กินน้ำกินในแต่ให้ตลอดได้นี่ถ้าให้เป็นก้อนอันนี้ค่ะกาให้เป็นก้อนเนาะสาวกวางสาวกวาง สาวกวางได้จักเทื่อแหละ
เพราะว่า
แบบให้มันหยิบมาหน่อยก็ได้ลายแล้วเนาะแล้วเนี่ยค่ะให้แบบเป็นก้อนขาจ้างหลุดมึงเนาะเพิ่นให้เนาะ สาวกวางกัน เนาะน้องสาวนุ้ยหันให้นับเทื่อมาได้แล้วเพราะว่าสาวนุ้ยขอตลอดนะ เพราะว่าช่องนี้มันกลายกลายเป็นของสาวนุ้ยแล้วนะมัน
ตอนนี้แกสิหยุดส่งแล้วพี่น้อง
เพราะมันมีแต่สาวนุ้ยนะพี่น้องเอ้ยสาวนุ้ยเป็นคนเฮฮาหัวตะลมเด้อพี่น้อง เอฟ ซี กับ นี่แหละก็คืออ่านผลผลพลอยได้เนาะจากการเห็นยูทูบ
อืมการเฮ็ดยูทูบนะพี่น้องเนาะ
พี่น้อง บ่ได้หลายก็ได้หน่อยเนาะแต่มันก็พอจุนเจือครอบครัวที่เฮาเนาะพี่น้องเนาะก็พอปลดพอแก้แต่บ่ได้หลายก็ได้หน่อยมันก็พอปลดพอแก้เวลาติดขัดหันนี่เนาะพี่น้องเนาะ มันอะไร อุ้ยมันคือเหี้ยเหี้ยแท้ มาอยู่พี่มาอยู่พี่ ก็บ่ได้มันก็มืดคือกะ มาแล้ว มันไหม ขอตุ้ยแท้ สบายดีแล้วไหมพาปลามุ้ยก็สบายดีแล้ว
อ้าวเขาได้ว่าข่อยสบายดีเปิดคลิปแล้ว
เออสบายดี พี่น้องมาฮอดเออให้เจ้าว่าวปลามุ้ยเจ้าว่าวนะไหม
ข่อยจะถามว่า
อืม
น้องนุ้ยกับน้องกวางได้เงินจำนวนนี้นี่ดีใจอยู่บ่
ป้าคือข่อย
ดีใจเนาะพี่น้อง
เออใครข่อยชื่อว่าวก่อนเนาะข่อยนะขอสิเป็นคนพูดก่อนนะ สาวน้อยก็ดีใจให้น้องเพราะว่าสาวน้อยหา กำลังหลินไพ่เสียเงิน เขาบอกจริงๆจ้ะเมื่อคืน เมื่อคืนเนี่ยเช้าหน่อยไปหลินไพ่ เออหลินก็เล่นการพนันน่ะนิดหน่อยเอง จนจนแจ้งกับสาวผลเนาะหกโมงเช้าสาวน้อยมาแล้วสาวน้อยก็เล่นไพ่ทั้งคืนเล่นไพ่ตาละหนึ่งพันกีบเนาะพี่น้องตีกัน ตอนนั้นหลินไพ่ไปกันได้เงินสิบพันกีบนะพี่น้องทั้งคืนเลยเมื่อคืนเนี่ยอันนี้มาหกโมงเช้าพบกับยักษ์คู แล้วก็
ว่าสุเจ้าหลินจักคน
ตอนนั้น สี่คนเอง แล้วก็ตอนนั้นก็ไปแวะซื้อข้าวจี่แปดพันเหลือเงินสองพันกลับบ้านเนาะ ผู้
เออ
มือเล่นเนี่ยเขาก็สิตั้งห้องใหม่นะเขาก็บอกมีเงินนะเขามีเงินไปตอน สาวน้อยได้เงินแหละเด้อพี่น้องสาวน้อยก็จะไปลงทุนนั่นแหละหมากล่างไล่แล้ว
จบไปแต่จากโมง
ขอเมื่อคืนจะขอยไปอ่ะขอไปจะจังลงวะ ผมมาส่งจ้าแล้วผมก็ไปเดี๋ยวขอขอเงินขอขอเงินสาวประมวยหาสิบพัน เรื่องในซอนเนี่ยขอเงินสาวประมวยหาสิบพันก็เคยเป็นเงินเงินไทยประมาณเก้าสิบบาทเนาะแล้วก็เหลือข่อยก็เหลือเงินสี่สิบพันกี่มือแล้วก็ไปแวะซื้อข้าวจี่
แต่ว่าจะจึงมีข้าวจี่กินเนาะ
เออคนคนใครแล้วเขายังเหลือเงินซื้อข้าวจี่สิบพัน สามคนสามคนที่เพื่อนจากกันต่อสามคนสามคน
ไปเลยได้เงิน
ชาวกล้วยกับบากิโน่เนาะเพิ่นได้เงินเนาะสาวนุ่นหันเสียงเงิน
เสากล้วยพี่น้องจื้อเพิ่นอยู่ว่าเพิ่นเคยเข้าคลิปอยู่ตลาดดงกับเฮาเนาะ
เออเพิ่นเพิ่นเพิ่นไปเพิ่นเพิ่นหากระโจมมาแต่เวียคือการเพิ่นเนาะเพิ่นอยากออกคลิปเฮาอยู่แต่มื้อนั้นเนาะเพิ่นไปถ่ายคลิปกับเพิ่นกับบากิโน่เนาะ เสี่ยวสาวนุ้ยเองเนาะกับอ่านเส้นตื้นคือกันนี่แหละสี่คนมีแต่กี้อ่ะมีแต่สาวนุ้ยกับสาวฝนกับกับคูณสองเนาะเดี๋ยวนี้มามาสี่คนมาอีกสองเป็นคูณสี่มันเนาะพี่น้องความจะไล่กับบังเกิดเลยเนาะพี่น้องสาวนุ้ยก็คือแบบดีใจแฮงเนาะที่ได้เงินจำนวนนี้เนาะสาวนุ้ยก็เว้าหยอกเลยสาวนุ้ยบ่ได้เอาเงินไปหลินไพ่ดอกแต่สาวนุ้ยก็เก็บไว้ผ่อนไว้เนาะไว้ใส่ในงานยามจำเป็นหรือว่าไว้ใส่ในส่วนตัวของสาวนุ้ยเนาะเพราะว่าเฮาก็มี การแบบเขาก็มีแนวซื้อสิ่งส่วนตัวของเราเนาะผู้หญิงเนาะมันก็มีแนวซื้อแนวจำเป็นแต่ว่าเราก็ต้องขอบใจ เอฟ ซี เนาะที่ที่แบบ อ่า ที่ช่วย support เนาะเงินจำนวนนี้ก็ได้ย้อน เอฟ ซี แหละก็ต้องขอบคุณขอบคุณมาใน เอฟ ซี ขอให้สุขอให้ เอฟ ซี ในซ่องเฮาเนาะสุขภาพแข็งแรงนะอายุมันขวัญยืนนะ แล้วก็ ร่ำรวยเงินคำด้วย
มาสกวางนะวันนี้นะสกวางก็รู้สึกดีใจหลายเนาะที่ได้เงินก้อนนี้ก็สกวางก็
สาวกวางอันนี้
สิสิกลับไปเวียดก็สกวางก็สิเอาไว้เฮ็ดค่าเดินทางนี่เนาะพี่น้องเนาะ
ไม่ไม่
ก็เป็นได้ค่าเดินทางตอนไปนะแต่
อืมแต่ก็มาบ่ได้ได้พี่น้องไป
ไปก็บ่ฮอดพี่น้องไปได้ครึ่งหนึ่งแต่ว่าก็ผ่อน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 สาวกวางแน่เนาะแม่
แม่จะก็ได้ผ่อนผันเนาะคุณก็ได้ผ่อนผัน
ก็ดีใจหลายขอบขอบใจสาวปะมุ้ยแล้วก็ขอบใจ เอฟ ซี สองปะมุ้ยหลายที่แบบว่าคอย support สาวปะมุ้ยคอยสนับสนุนแบบคอยเบิ่งคอยติดตามก็ขอให้
แม่นแม่น
เอฟ ซี ทุกคนให้มีสุขภาพเข้มแข็งร่ำรวยเงินคำ
อืม
นะจ๊ะทุกคน
ใช่
<laughs> สกวางก็เว้าบ่เก่งปานใดเนาะ <laughs> แต่ก็เขินกล้อง
แม่
เดี๋ยวละเดี๋ยวพวกเฮาสามคนสิแบบเห็ดคลิปแบบตลกเฮฮาออกมาให้เป็นการตอบแทนให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะเพื่อให้ เอฟ ซี มอบความสุขให้แก่ เอฟ ซี เนาะ
แม่นแม่น
นี่นี่คือสิ่งที่ตอบแทนที่พวกเราสามคนที่จะเห็นให้ได้เนาะคือมอบมอบเสียงหัวเราะหายแบบให้พี่น้องเบิ่งนะเนาะ
ส่วนสาวปามุ้ยก็บ่มีหยังให้มีแต่สิมอบรอยกอดที่อบอุ่นให้สาวกวางก่อนกลับเวียดนะพี่น้อง
สองคนเนี่ยมีแต่หายอ้าวหาย เธอจะเป็นบ้าเลยอ่ะแล้วก็สองแล้วก็สองคนเนี่ยหายอีแหละพี่น้อง
กอดเจ้าหน่อย
ใส่อะไรยังเขาไม่ได้ไปใส่
พยากอด
มามา สองคนก็สาวไปหาพี่น้องสองคนเนี่ยอยากเส้นตื้นเพราะว่าอ่านครอบครัวฉันเนี่ยมันอยากมีคนแบบเป็นแบบประสานเนี่ย ลีได้เนี่ยครอบครัวหนึ่งมันจะเป็นคนหนึ่งเนาะคือครอบครัวน้องนี้ค่ะก็คืออ่าถ้าแบงค์หมักเป็น <laughs> น้องแบงค์หมักหายเนาะแบบเห็นยังไม่หนึ่งกับหมักหายแบบสับปะมวยคือครอบครัวสับกวางกับสาวกวางเนาะ แม่แหละดิเห็นบอกจุจ้าเป็นบ้ามาก ซุปเปอร์เป็นคนแบบเซนซิทีฟนะเนาะแต่ว่าสาวนุ้ยเป็นคนที่ฮาสาวนุ้ย เนาะนั่นแหละหายจะตาไข่เลยเฮ้ย สู้ฮาไปไหนไปเลยกูว่าสลับไปสมัครเรียกเฉยๆอะกูว่า เดี๋ยวเราจะเอาเธอไปด้วยหนักนะ เนาะสาวพวกมันอยากไปกับสาวนุ้ยกับสาวปะมุ้ย เพิ่นให้พี่น้องเพิ่นจนให้โอ้ยสาธุเด้อขอให้ได้เวียกกันใจจ้าพอไปนำเนาะเพิ่นให้ ให้ให้แฮงให้ มามาเขาจะมาจบคลิปเนาะให้สาวกวางเศร้าหายก่อนเนาะเพราะเพิ่นหายเนี่ยเดี๋ยวเรื่องเพิ่นก็ยังบ่เศร้าหายเนาะ แต่เพิ่น
มาแล้ว
มาแล้ว เพิ่นเพิ่นดีใจแฮงเนาะพี่น้องมามาเพิ่นจะเป็นคนว่าจังหน่อยให้สุเจ้าหายซะสองคนสุเจ้าสิหายเนาะพี่น้อง เอฟ ซี เนาะสาวกวางอันที่สำหรับคลิปนี้เนาะสาวนึกกสิเป็นตัวแทนสองคนนี้เนาะสองคนนี้หายหายอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะหมักหายได้เอาไปแสดงหนังนี่คือสิได้เงินดีพี่น้องเอ้ย แต่มันไม่ได้หายมันไม่ได้เป็นการสแต็กเนาะ แต่การสำหรับคลิปนี้สาวนุ้ยก็สิจบไว้เพียงเท่านี้แหละเด้อก็ขอบุญขอบคุณมายัง เอฟ ซี หลายๆเนาะเขาให้ซ่องฮอดสองหมื่น subscribe ไวๆเนาะถ้าถูกขอบไปบาไปบน ให้ให้ให้ซ่องหกสองหมื่น sub เนาะแล้วเราก็สิเขาสิเฮ็ดแบบเขาสิเฮ็ดคลิปแบบไหนเนาะคันเฮาสองหมื่น sub นี่เนาะเขาสิแก้สลิปบ่เนาะหล่อเนาะพี่น้อง แบบสลองหั้นนะแก้สลิปหนุ่งสลิปหล่อหล่อทุ่งนาอืมเขาว่าเนาะพี่น้องเนาะแต่ <laughs> มันขอว่ามื้อนี้มื้ออื่นเนาะนี่ก็ได้ เนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สาวนุ้ยกับสาวปามุ้ยสาวกวางขอตัวลาไปสำนี้เนาะเพราะว่าผ่านพี่น้อง เอฟ ซี รอติดตามเด้อว่าสาวนุ้ยกับสาวปามุ้ยสิไปสมัครแม่อยู่ไสเนาะสาวกวางจึงให้แท้ให้ว่าให้นำหลังเนาะสาวนุ้ยสาวกับสาวปามุ้ยสิไปทำงานอยู่ไสเนาะเพิ่นคือมาให้นำแท้ เนาะพี่น้องเนาะฝาก เอฟ ซี รอรอติดตามเนี่ยเด้อสำหรับคลิปนี้สาวสามคนขอตัวลาไปก่อนสวัสดี